I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่สื่อชื่อดังเผยแมนยูพร้อมเก็บแม็กโทมิเนต่อหากไร้ข้อเสนอถูกใจ ล่าสุดนะครับตามรายงานจากสกายสปอร์ตสื่อชั้นนำของอังกฤษได้ออกมารายงานล่าสุดว่าในตอนนี้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพวกเขายินดีที่จะเก็บสกอตแม็กโทมิเนไว้ใช้งานต่อไปในฤดูกาลนี้ โดยทีมปีศาจแดงจะพิจารณาข้อเสนอเฉพาะเมื่อแม็กโทมิเนแสดงเจตจำนงชัดเจนนะครับว่านักเตะต้องการย้ายทีมเท่านั้น และหลังจากนั้นก็ต่อเมื่อพวกเขาพอใจกับข้อเสนอที่ยื่นเข้ามาเท่านั้นด้วย โดยก่อนหน้านี้นะครับสโมสรฟูแล่มยังคงเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญากับกองกลางรายนี้อยู่ แต่หลังจากการเจรจาไม่คืบหน้านะครับทางด้านฟูแล่มก็ไปทำการคว้าตัวซานเดอร์เบอร์เก้เข้ามาทดแทน และมีรายงานว่าในตอนนี้นาโปลีเป็นเพียงทีมเดียวนะครับที่ยังคงแสดงความสนใจนักเตะไปร่วมทีมอยู่ และมีรายงานว่าก่อนหน้านี้แม็กโทมิเนได้ตอบตกลงสัญญาส่วนตัวกับทางนาโปลีไปแล้ว โดยล่าสุดนะครับสกายสปอร์ตเพิ่งรายงานเพิ่มเติมว่าตัวของสกอตแม็กโทมิเนตัวนักเตะได้ปฏิเสธข้อเสนอของทางฟูแล่มนะครับนั่นทำให้สุดท้ายการเจรจาระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับฟูแล่มสิ้นสุดลง ก่อนที่ทางฟูแล่มจะหันไปปิดดีลซานเดอร์เบอร์เก้แทนนะครับในราคาค่าตัว 20 ล้านปอนด์บวกออปชั่น 5 ล้านปอนด์และนักเตะเตรียมที่จะเข้าเดินทางตรวจร่างกายกับฟูแล่มแล้วในวันนี้ โดยตอนนี้มีรายงานว่าสกอตแม็กโทมิเนกำลังรอการตกลงค่าตัวระหว่างนาโปลีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในขั้นตอนต่อไป ซึ่งทางด้านสกายสปอร์ตได้รายงานว่าในตอนนี้นาโปลีกำลังยื่นข้อเสนอตัวเลขพร้อมแพ็กเกจทั้งหมดร่วมๆ 30 ล้านปอนด์นะครับให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพิจารณาปล่อยตัวแม็กโทมิเนก็น่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับแม็กโทมิเนในการย้ายทีมในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ ซึ่งถ้าหากการเจรจากับนาโปลีไม่ลุล่วงนะครับแม็กโทมิเนก็จะอยู่กับทีมปีศาจแดงต่อไป และนั่นจะมีผลในการคว้าตัวอูกาเต้ของทีมปีศาจแดงด้วยนะครับหากแม็กโทมิเนไม่ย้ายไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ จะเอาให้ได้แมนยูงัด 2 แผนเด็ดลุ้นสอยอูกาเต้ก่อนปิดตลาดซัมเมอร์นี้ ล่าสุดนะครับสื่อได้รายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังดำเนินการคว้าตัวมานูเอลอูกาเต้กองกลางของปารีสแซงต์แชร์แมงมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ด้วยรูปแบบสัญญายืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาดโดยมีรายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากได้ตกเป็นข่าวว่า พวกเขาต้องการเสริมทัพในตำแหน่งกองกลางนะครับซึ่งพวกเขาล็อกเป้าไปที่มานูเอลอูกาเต้เป็นเป้าหมายหลักในการเสริมทัพอย่างไรก็ตามนะครับดีลดังกล่าวกลับยืดเยื้อเนื่องจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่สามารถเจรจาเรื่องค่าตัวกับเปแอสเชได้ แม้ว่าดาวเตะวัย 23 ปีรายนี้จะบรรลุสัญญาส่วนตัวกับทีมปีศาจแดงไปตั้งแต่เดือนกรกฎาคมแล้วก็ตาม จนล่าสุดนะครับฟราบิซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวคนดังรวมถึงสกายสปอร์ตได้ระบุตรงกันว่า ในตอนนี้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ดำเนินการเจรจายืมตัวมานูเอล อูกาเต้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยสิ่งที่ต้องตกลงกันก็คือเงื่อนไขการซื้อนะครับว่าจะเป็นออปชั่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลือกซื้อได้ หรือว่าจะเป็นเงื่อนไขที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะถูกบังคับซื้อหากมานูเอล อูกาเต้ได้ลงเล่นตามเงื่อนไขของสัญญา อย่างไรก็ตามนะครับเปแอสเชยังไม่ไฟเขียวกับเงื่อนไขดังกล่าว และล่าสุดนะครับทางฟอร์เรียนแพทเทนเบิร์กนักข่าวคนดังจากสกายเยอรมันได้ออกมาระบุเพิ่มเติมว่า ตอนนี้แนวทางการยืมตัวของมานูเอล อูกาเต้พร้อมเงื่อนไขบังคับซื้อยังคงเป็นไปได้ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับปารีสแซงต์แชร์แมงและเรื่องนี้ได้รับการพูดคุยบนโต๊ะเจรจาแล้ว แต่อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าความต้องการของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเสนอเป็นค่ายืมตัวนักเตะนะครับบวกกับออปชั่นการซื้อ ไม่ได้เสนอเป็นเงื่อนไขบังคับซื้อขาดในช่วงซัมเมอร์หน้า ซึ่งนั่นไม่ใช่สิ่งที่ปารีสแซงต์แชร์แมงต้องการนะครับและการเจรจายังคงดำเนินการต่อไป ในขณะที่มานูเอล อูกาเต้ยังคงหนักแน่นนะครับในการย้ายร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตอนนี้ ถึงกระนั้นฟอร์เรียมแพทเทนเบิร์กได้รายงานว่าในตอนนี้การเจรจาระหว่างทั้งสองสโมสรคืบหน้าไปมากพอสมควร ขณะที่ทางด้านเดอะการ์เดียนสื่อชั้นนำของประเทศอังกฤษนะครับได้รายงานไปในอีกทิศทางหนึ่งว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่รีบร้อนในการคว้าตัวมานูเอล อูกาเต้กองกลางของปารีสแซงต์แชร์แมงมาร่วมทีมโดยทีมปีศาจแดงยินดีที่จะรอจนถึงวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งรายงานได้ระบุว่ากุนซือเอริกเทนฮากและแดนแอสเวิร์ดผู้อำนวยการกีฬาของทีมปีศาจแดงนั้น เตรียมที่จะรอเวลาที่เหมาะสมนะครับเพื่อให้ราคาค่าตัวของอูกาเต้ลดลงมาอีกสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการขายนักเตะออกจากทีมเพิ่มเติมให้ได้นะครับก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์จะปิดตัวลงในวันที่ 30 สิงหาคมเวลา 23 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นโดยสโมสรพร้อมรับฟังข้อเสนอปล่อยตัววิกตอร์ ลินเดเลิฟ คริสเตียน อีริกเซน แอนโทนี เจดอน ซานโช รวมไปถึงฮันนิบาล เมสบี้ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแมนยูปรับแผนรอยื่นซื้อแข้งตัวท็อปพรีเมียร์ลีกวัน deadline ล่าสุดนะครับมีรายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ตกเป็นข่าวว่าได้วางแผนสำหรับการคว้าตัวกองหน้าพรีเมียร์ลีกอย่างไอแวนโทนี่เพิ่มอีกรายนะครับแต่พวกเขาจะรอจนถึงวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายเพื่อยื่นซื้อสตาร์เบรนท์ฟอร์ดรายนี้มาร่วมทีมโดยมีรายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดติดตามและอยากได้ไอแวนโทนี่มาร่วมทีมพักใหญ่แล้วส่วนทางด้านเบรนท์ฟอร์ดได้ตั้งค่าตัวนักเตะเอาไว้ไม่ต่ำกว่า 45 ล้านปอนด์ซึ่งในตอนแรกทีมปีศาจแดงพยายามที่จะยื่นข้อเสนอเป็นรูปแบบการยืมตัวไอแวนโทนี่นะครับแต่กลับถูกสโมสรเบรนท์ฟอร์ดปฏิเสธกลับมา ขณะที่ในตอนนี้มีรายงานว่ามีหลายทีมนะครับให้ความสนใจหัวหอกทีมชาติอังกฤษรายนี้เช่นเดียวกันทั้งเชลซีนะครับที่กลับมาสนใจนักเตะอีกครั้งและทีมจากซาอุดิอาระเบียนะครับที่ได้ยื่นข้อเสนอเข้ามาแล้วโดยล่าสุดนะครับมีรายงานว่าเอริกเทนฮากกำลังจับตาดูสถานการณ์ของไอแวนโทนี่อย่างใกล้ชิดและอาจจะตัดสินใจยื่นข้อเสนอในวัน deadline ของตลาดวันศุกร์ที่ 30 สิงหาคมนี้ทั้งนี้นะครับดาวเตะวัย 28 ปีสร้างชื่อขึ้นมาหลังจากทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2022 ถึง 2023 นะครับซึ่งไอแวนโทนี่ยิงไปถึง 20 ประตูจากการลงสนาม 33 นัดทว่าหลังจากนั้นเขาก็ห่างหายจากวงการฟุตบอลนะครับเนื่องจากกรณีโดนโทษแบนจากพรีเมียร์ลีกก่อนที่จะกลับมาช่วงเดือนมกราคมนะครับและถูกเรียกให้ติดทีมชาติอังกฤษชุดลุยศึกยูโร 2024 ด้วยตอนนี้ดิวอื่นน่าจะยังเป็นไปไม่ได้นะครับซึ่งทีมปีศาจแดงของเราน่าจะต้องโฟกัสที่ดิวกองกลางอย่างมานูเอล อูกาเต้ให้ได้เสียก่อนนะครับถึงจะไปมองหาดิวอื่นก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่านาโปลีจะสามารถปิดดิวสกอตแม็กโทมิเน่ได้หรือไม่แต่ดูแล้วที่แม็กโทมิเน่ปฏิเสธฟูลแล้วส่วนตัวแอดมินมองว่าถ้านักเตะเกิดการย้ายทีมจริงๆนักเตะก็คงไม่อยากเล่นในพรีเมียร์ลีกและกลับมาเจอทีมปีศาจแดงอีกครั้งนะครับเพราะความรู้สึกมันก็น่าจะคงแปลกๆนะครับเพราะนักเตะเป็นลูกหม้อของทีมปีศาจแดงมาตั้งแต่เด็กซึ่งถ้าหากย้ายทีมจริงๆน่าจะอยากย้ายไปเล่นในลีกอื่นมากกว่าไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับลาแมนยูอีกรายแมนยูปล่อยวิลฟิตซบคาร์ดิฟถาวรล่าสุดนะครับวิลฟิตปากันหลังดาวรุ่งของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมย้ายไปร่วมทีมคาร์ดิฟซิตี้ด้วยสัญญาแบบถาวรโดยตามรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์ได้รายงานว่าวิลฟิตได้รับความสนใจจากหลายทีมในแชมเปี้ยนชิพซึ่งในตอนนี้นักเตะกำลังจะได้ย้ายทีมแล้วโดยก่อนหน้านี้นะครับหลายทีมจากลีกรองอยากได้ตัวเขาทั้งสัญญาแบบยืมตัวและถาวรแต่สุดท้ายเป็นคาร์ดิฟนะครับที่เข้าป้ายบรรลุข้อตกลงกับทางปีศาจแดงได้ซึ่งเป็นที่เข้าใจว่าตัวนักเตะกสรรหาการลงเล่นเป็นตัวจริงหลังประสบความสำเร็จในการย้ายแบบยืมตัวไปเล่นให้กับฮีเบอร์เนียนเมื่อซีซั่นที่แล้วเตะได้ลงสนามมากถึง 45 นัดโดยวิลฟิตกลายเป็นตัวหลักให้กับทีมชาติสกอตแลนด์โดยแข้งวัย 21 ปีรายนี้ต้องอำลาทีมรักที่เขาอยู่มาตั้งแต่ 7 ปีนะครับเพราะทางยูไนเต็ดซื้อตัวเลนี่โยโรและมัตไทเดอเลเข้ามาเสริมทัพนะครับทำให้โอกาสการลงสนามของนักเตะลดน้อยลงไปอีกโดยวิลฟิตได้ประเดิมสนามให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดใหญ่เมื่อปี 2017 ตอนที่โอเล่กุนนาโซชาส่งเขาลงเล่นพบกับวูฟแฮมตันที่โมลินิวสเตเดียมในนัดสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2020 ถึง 2021 และนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายนะครับของวันที่ 20 สิงหาคมขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินขอกราบสวัสดีครับ
Let's go.
Let me know. Let me know. Let me know. If you're ready, let me know.